สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ R U Know คุณอยากรู้เราอยากให้ความรู้ดีๆอยู่ที่รามคำแหงแห่งนี้ครับวันนี้รายการ R U Know มาอยู่กันที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงไปดูกันนะครับว่าหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาจิตวิทยาวิชาเอกจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การว่าหลักสูตรนี้มีเนื้อหาการเรียนการสอนที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับผู้ที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สำหรับความเป็นมาของหลักสูตรนะคะวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะสาขาจิตวิทยา วิชาเอกจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การนะคะหลักสูตรเราเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะวันนี้เราก็เปิดมาทั้งหมด สี่ ปีแล้วค่ะความเป็นมาของหลักสูตรเราก็คือเนื่องจากว่าเราผลิต บัณฑิตนะคะเพื่อตอบสนองความต้องการแรงงานทางสังคมนะคะอันเนื่องมาจากว่าปัจจุบันนี้เราบอกว่านักจิตวิทยานะคะมีความต้องการสูงมากไม่ว่าจะอยู่ในสาขาไหนก็ตามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักจิตวิทยาในองค์กรก็ขาดแคลนมากนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงผลิตบัณฑิตเพื่อสนองความต้องการของตลาดแรงงานนะคะอีกทั้งก็คือว่า นักจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การเนี่ยเมื่อไปอยู่ในองค์กรแล้วอะค่ะก็จะสามารถทำประโยชน์นะคะในเรื่องของการดูแลผู้คนในองค์กรได้ค่ะ สำหรับหลักสูตรนี้นะคะก็ สอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแน่นอนเราเป็นนักจิตวิทยานะคะเราก็จะสอนเกี่ยวกับทฤษฎีทางด้านจิตวิทยานะคะที่เอามาใช้ในเรื่องของเกี่ยวกับ การวิเคราะห์แล้วก็การ ทำความเข้าใจพฤติกรรมคนในการทำงานนะคะซึ่ง ปรัชญาของหลักสูตรเรานะคะก็ได้มุ่งเน้นไปที่ผลิตบัณฑิตที่ มีความรู้แล้วก็มีจรรยาบรรณในวิชาชีพนะคะแล้วก็ มีความรู้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ค่ะ สำหรับวิชาหลักๆที่เรียนนะคะก็เริ่มแรกเราก็จะเป็นแน่นอนเราแบ่งเป็นสองแผนนะคะคือแผนกแล้วก็แผนข เรามีโครงสร้างหลักสูตรก็อยู่ประมาณ สี่สิบสาม หน่วยกิตนะคะซึ่ง สี่สิบสาม หน่วยกิตเนี่ยเราจะแบ่งเป็นแผนกก็คือวิทยานิพนธ์แล้วก็แผนขนะคะซึ่งเราจะเลือกแผนตอนขึ้นปีสองนะคะสำหรับรายวิชาที่เรียนเนี่ยนะคะก็อยู่บนพื้นฐานของจิตวิทยานะคะสำหรับนักศึกษาที่ไม่ได้จบจิตวิทยามาตอนปริญญาตรีนะคะเราก็จะมีวิชาปรับพื้นฐานให้แล้วเราก็จะมีวิชาเอกบังคับนะคะทางด้านจิตวิทยาองค์การอย่างเช่นวิชายกตัวอย่างเช่นนะคะเช่นวิชาบุริภาพนะคะเพื่อการทำงานนะคะวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการจิตวิทยาพัฒนาองค์การนะคะวิชา กายศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะส่วนวิชาเอกเลือกเนี่ยเราก็ให้นักศึกษาสามารถเลือกลงได้ตามความต้องการเลยนะคะซึ่งก็จะมีหลากหลายวิชามากนะคะเช่น วิชานะคะเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาผู้บริโภคและการตลาดนะคะวิชาเยอะแยะมากมายแล้วก็วิชาคุณภาพชีวิตในการทำงานนะคะแล้วก็มีวิชาจัดการความขัดแย้งนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าทุกวิชาที่เราเลือกสรรมาในหลักสูตรในโครงสร้างเนี่ยนะคะผ่านการ ปรับปรุงหลักสูตรโดยผู้ทรงคุณวุฒินะคะรวมทั้ง stakeholder ของเราก็คือ ผู้ใช้บัณฑิตตัวนักศึกษาเองนะคะศิษย์เก่ารวมทั้งเรื่องของอาจารย์ที่อยู่ในวงการทางสายจิตวิทยาอุตสาหกรรมองค์การด้วยค่ะเราร่วมผลิตวิชานะคะที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนแล้วก็ตลาดแรงงานค่ะ
ก็เรารับสมัครนะคะ รับนักศึกษาที่จบปริญญาตรีทุกสาขาเลยนะคะ ไม่ว่านักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจศึกษาต่อเนี่ยนะคะ จบมาจากสาขาใดก็ตามหรือคณะใดก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะมาเรียนศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การได้ค่ะ เพราะว่าตัวสาขาของเราอะค่ะ เป็นการนำองค์ความรู้ทางด้านจิตวิทยานะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานในหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะ ภาคเอกชน แล้วก็รวมถึงการเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการค่ะ ก็สามารถมาศึกษาต่อกับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การได้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีข้อกังวลใช่ไหมคะว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ได้จบปริญญาตรีทางด้านจิตวิทยาเนี่ยเราจะสามารถศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การได้หรือเปล่า ไม่ต้องกังวลในข้อนี้เลยนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะเข้ามาศึกษาต่อได้อย่างแน่นอน เพราะว่าในตัวหลักสูตรนะคะเรามีรายวิชาที่ช่วยในเรื่องของการปรับพื้นฐานในการเรียน ดังนั้นเนี่ยนักศึกษาก็จะมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานทางด้านจิตวิทยา แล้วก็สามารถไปศึกษาต่อในวิชาเอกทางด้านจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การได้อย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเรานะครับในหลักสูตรจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การเนี่ยจะมีจุดเด่นๆอยู่ สามสี่ ประการ ประการที่หนึ่งเลยก็คือเราโอเพ่นเปิดรับให้กับนักศึกษาทุกสาขาเข้ามาเรียนได้เพราะอะไรเพราะเรามีวิชาการปรับพื้นฐานให้คนที่สนใจจะมาเรียนจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การกับเรานะครับแต่อาจารย์จบสาขาอื่นมาเรียนได้ไหมได้หมด เรามีโอกาสครับเราเปิดโอกาสให้ท่านได้ไปลองเรียนกับเด็กของปอตรีซึ่งเรามีอยู่แล้ว นะครับเพราะมันเป็นตลาดวิชาอยู่แล้วด้วยของมหาวิทยาลัยรามคำแหง เรามีการปรับพื้นฐานให้กับท่านนะครับงั้นท่านไม่ต้องสนใจเลยครับว่าท่านเรียนสาขาไหนมาถ้าท่านสนใจตรงนี้เข้ามาเรียนได้เราปรับพื้นฐานให้ได้อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองก็คือ ในเรื่องของประสบการณ์ครับหลักสูตรวิชาของเรานะครับเอ่อนอกจากจะมีวิชาที่ครอบคลุมนะครับทางด้านสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การเหมือนมหาวิทยาลัยอื่นแล้วเรายังมีการต่อยอดด้วยอาทิเช่น วิชาในเรื่องของการบริหารความขัดแย้งนะครับเราสนับสนุนเด็กครับไม่ได้แค่นี้นะครับเช่นคุณเรียนจบหลักสูตรตรงนี้ไปละเรียนจบวิชานี้ไปละ เราจะสนับสนุนให้ท่านเนี่ยไปเรียนกับกรมคุ้มครองสิทธิ์เลยเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประนอมเลยนะครับซึ่งเราก็มี connection กับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆจบมาถ้าคุณไม่เข้าไปทำงานในองค์กรเรามีงานรองรับท่านเลย นะครับมันเป็นการเชื่อม เชื่อมต่อนะครับก็ระหว่างเนื้อหาวิชา เพราะอะไรเพราะกว่าที่เราจะพัฒนาขึ้นมาเป็นหลักสูตรนี้ได้เนี่ยเรามีการลงชุมชนครับ เรามีการศึกษาความต้องการที่แท้จริงครับของผู้ประกอบการว่าต้องการลูกศิษย์ นะครับต้องการนักศึกษานะโดยเฉพาะมหาบัณฑิตเนี่ยจบไปต้องการมีคุณสมบัติอะไรบ้างเราก็ทำให้ทุกอย่างให้มันตอบสนองได้หมด รวมถึงยังสร้างทางเลือกให้กับนักศึกษาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นประการที่สอง ประการสุดท้ายนะครับที่เราพบได้ชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของการฝึกงานครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะกังวลนะว่าเออพอเข้าเรียนแล้วจะต้องไปฝึกงานที่นู่นที่นี่เราจะมีเวลาหรือเปล่านะครับแต่สำหรับสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราเนี่ยเราเปิดกว้างให้ครับสำหรับท่านที่มีประสบการณ์หรือกำลังทำงานอยู่ณปัจจุบันนี่แหละนะครับที่ทำงานอยู่ในองค์กรอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ assign ตรงนั้นนะครับเพื่อให้ท่านสามารถเก็บชั่วโมงฝึกงานได้ด้วยนะครับซึ่งที่อื่นอาจจะไม่มีแบบนี้นะครับนะแล้วก็เออมันก็คือเป็นการเอื้อแหละ เพราะอะไรครับคนที่มาเรียนจำนวนมากทำงานทางด้าน เอช อาร์ ทำงานทางด้านที่ปรึกษามาตั้งนานแล้วนะครับ อยู่ๆเนี่ยจะให้คนหลายๆคนจำนวนหนึ่งเอาไปว่าที่มีประสบการณ์เยอะๆแล้วไปนั่งฝึกงานเหมือนเด็กๆก็คงไม่สะดวกแต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำงานหรือไม่ได้ทำงานด้านนี้มาเฉพาะมาก่อนนะครับทางเราก็มีการจัดเตรียมในเรื่องของโครงการและกิจกรรมต่างๆไว้ให้เพื่อท่านเพื่อให้ท่านเก็บชั่วโมงฝึกงานด้วยฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับนะในเรื่องของ requirement ตรงนี้นะครับครับอันนี้ก็คงเป็นจุดเด่นสามประการนะครับที่ทาง ไอ โอ ของเราเนี่ยแหละนะครับมีความที่เอื้อให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาศึกษาต่อปริญญาโทกับเราครับ
เนื่องจากจุดเน้นในการศึกษาทางด้านจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การนะคะ เราเน้นทำความเข้าใจพฤติกรรมการทำงานของมนุษย์ในองค์การค่ะ เพราะฉะนั้นสายวิชาชีพที่ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ ก็น่าจะได้แก่ สายวิชาชีพด้านการบริหารและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แต่จริงๆแล้วโอกาสในการทำงานเปิดกว้างมากกว่านั้นนะคะ การที่เราเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะไปทำงานทางด้านการวิจัยพฤติกรรมมนุษย์ก็ได้นะคะ การเป็นนักวิจัยองค์การก็ได้ ที่ปรึกษาองค์การก็ได้นะคะ เป็นผู้ประกอบการหรือผู้บริหารที่จะต้องใช้ทักษะในการบริหารผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาในสาขาวิชาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การนะคะ จบออกไปแล้วสามารถประกอบวิชาชีพใดๆก็ได้หลากหลายเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาฟังความรู้สึกของนักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การกันนะครับ ว่าหลักสูตรนี้มีความน่าสนใจกันยังไง และสามารถนำความรู้ในการศึกษาไปต่อยอดในการทำงาน ให้ประสบความสำเร็จกันยังไงบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนอื่นเลยปัจจุบันครับผมทำงานเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่น ซึ่งงานหลักของผมเนี่ยก็จะไปทางช่วยเหลือในการสื่อสารภายในองค์กรระหว่างทั้งคนไทยด้วยกันเอง คนไทยกับคนญี่ปุ่นครับ ซึ่งพอมาเรียนแล้วเนี่ยความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาซึ่งทำให้ผมเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์มากขึ้น ก็คือเข้าใจคนมากขึ้นทำให้เวลาเรารับสารแล้วก็แปลสารออกไปเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็อาจจะใช้เวลาลดลงด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยพอเราสื่อสารได้ดีก็เกิดความพึงพอใจระหว่างเพื่อนร่วมงาน ซึ่งทำให้โฟลว์งานภายในบริษัทนะครับ สามารถดำเนินการได้ง่ายขึ้นแล้วก็เรียบร้อยขึ้น พอทุกคนมีความพอใจมากขึ้นครับ ผลผลิตที่ออกมาจากบริษัทเนี่ยก็ดีตามขึ้นไปด้วย ซึ่งนอกจากนี้แล้วครับความรู้ที่เรียนมาก็สามารถต่อยอดในอนาคตได้ครับ เพราะว่าแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่น แต่เมื่อมีความรู้เกี่ยวกับองค์กรมากขึ้น มีความเข้าใจทางด้านภาษาบวกเข้าไปด้วย ในอนาคตเนี่ยสามารถไปเป็นผู้จัดการทั่วไปหรือว่าฝ่ายบุคคลได้ครับ เพราะว่านอกจากการเรียนเกี่ยวกับองค์กรแล้ว ก็ยังเรียนเกี่ยวกับการสร้างเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ช่วยในการทำความเข้าใจบุคคล แล้วก็คัดสรรคนเข้าองค์กรได้ดีขึ้นครับ
ก็อยากจะนำองค์ความรู้ตรงนี้ครับไปปรับใช้ในที่ทำงาน เพราะว่าการที่เรามาเรียนจิตวิทยาเนี่ยเราก็จะได้รู้ความแตกต่างของแต่ละบุคคลครับทำให้เรารู้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเรามีความถนัดแบบไหนตัวเองตัวเราเองมีความถนัดแบบไหนทำให้เราใช้ความสามารถนั้นความถนัดนั้นไปได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพครับเพราะว่าถ้าคนที่เขาทำงานเขามีความสุขในหน้างานของเขาการที่เราจัดเขาไปในเหมาะกับหน้าที่ของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เขามีความสุขแล้วก็หน้างานก็จะประสบความสำเร็จด้วยครับ
ถ้าถามว่าทำไมถึงสนใจที่อยากจะมาเรียนในสาขานี้ใช่ไหมคะเอ่อด้วยความที่ดิฉันเองอะค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานในระดับวิชาชีพเนาะซึ่งจะต้องมีการปฏิบัติงานกับพนักงานอยู่เป็นจำนวนมากและมีมันจะมีในเรื่องของการติดต่อประสานงานรวมถึงการบริหารจัดการคนอยู่อย่างเยอะแล้วก็เป็นจำนวนมากเลยอะค่ะดังนั้นนะคะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้รับการศึกษาเนี่ยหรือเข้ามาเรียนที่นี่อะค่ะก็ในเรื่องของการบริหารคนนะคะเป็นเรื่องที่จัดการได้ยากมากๆดังนั้นก็เลยเลือกที่จะมาศึกษาในสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การค่ะหลังจากที่มีการเรียนในเรื่องนี้เข้าไปแล้วทำให้รู้สึกว่าเออเออการบริหารจัดการคนอะเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วในสาขาวิชานี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างมากค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะที่สนใจใน หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การนะคะหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เปิดกว้างให้ทุกๆคนเข้ามาเรียนได้ค่ะแล้วก็มีเนื้อหาสาระที่ครบถ้วนมากๆจริงๆค่ะรวมถึงในเรื่องของ เวลาในการเรียนนะคะเราจะเรียนเสาร์อาทิตย์เป็นหลักด้วยค่ะหลายๆคนอาจสงสัยว่าถ้าเราเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงในในหลักสูตรของปริญญาโทเนี่ยค่ะเราจะจบช้าอันนี้หลายๆคนอาจจะเกิดความสงสัยดังนั้นก็ขอการันตีได้ค่ะว่าเราสามารถจบได้ภายในเวลาไม่เกินสามปีแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีการเรียนตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ค่ะ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาจิตวิทยา วิชาเอกจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่เราได้นำมาฝากกันครับในครั้งหน้ารอติดตามรับชมกันนะครับว่าเราจะมีหลักสูตรอะไรที่น่าสนใจมาฝากกันอีกวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วผมสิทธิศักดิ์ศาสนามพร้อมด้วยทีมงานสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ